หลังจากเราลงเครื่องนะครับ เราก็ต้องเดินตามป้าย Connection นะครับ เพื่อจะต่อเครื่องไปที่ซูริก อันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินนะครับว่า วิธีการต่อเครื่องจะยุ่งยากหรือลำบากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เรามีเวลาต่อเครื่องอยู่ประมาณชั่วโมงห้าสิบนี่นะครับ เราก็เดินตรงไปเลยหาป้าย Connection อย่างเดียวนะครับ เราก็จะเดินหาป้ายคำว่า Connection นะครับ เดินตามไปเลย นี่ก็จะเป็นสนามบินดูไบครับ ก็ใหญ่มาก
ซียี่สิบสองปะ
แต่ถ้าเราเข้าตมเราก็จะไม่ถ่าย ถ่ายไม่ได้ เมื่อกี้เราดูแล้วนะครับว่า สายการบินที่จากดูไบไปซูริกจะอยู่ที่เกต ซี ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปตรวจตั๋วนะครับ ตรวจตมก็จะถ่ายไม่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันหลังจากออกจากตมครับ หลังจากที่เราเดินออกมานะครับ เราอยู่เกตที่ ซี ยี่สิบสอง เราก็มองป้ายเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางออกว่าเลี้ยวซ้ายไป ซี หนึ่ง ถึง ซี ห้าสิบ นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายตามป้ายไปเลย ยังไงก็ไม่หลงนะครับ อันนี้ก็จะมาทำเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการต่อเครื่องนะครับ ที่สนามบินดูไบคนเยอะมาก เราก็เดินตามป้ายไปเลยครับ ลูกศร ซี ยี่สิบสอง ก็ยังให้ตรงไปต่อครับ เราก็เดินตรงไป นี่ก็จะเป็นภายในสนามบินดูไบนะครับ เวลาที่ดูไบก็ช้ากว่าเมืองไทยอยู่ สาม ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ กลุ่มเรากำลังจัดไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์กัน อันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ โอเค เราก็เดินตามป้ายไปอย่างเดียวเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเกตขึ้นเครื่องเลยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปเกต ซี ยี่สิบสอง เพื่อไปต่อเครื่องไปซูริก เราอยู่สนามบินดูไบ Hello.
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามบินดูไบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะรอต่อเครื่องไปที่ซูริกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าที่สวิตเซอร์แลนด์จะสวยขนาดไหนดังนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ วันนี้ก็ถือเป็น day หนึ่งแล้วนะครับ ก็คือขอเปิดคลิปเลย day หนึ่งจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ด้วยตัวเองนะครับ และเดี๋ยวจะดูว่าจะหลงหรือว่าจะพาเพื่อนๆ หลงไปด้วยกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขามา หลังจากที่เช็คอินที่สุวรรณภูมิก็เกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตู้กดอัตโนมัติ boarding pass ไม่ออกนะครับ ก็เลยจะต้องไปติดต่อหน้าเคาน์เตอร์ แค่เริ่มทริปก็สนุกแล้ว ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซูริกเลยนะครับ ขณะนี้เราก็ลงเครื่องมาที่สนามบินซูริกแล้วนะครับ เย้ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดิน ไปเข้าตมนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าตมจะถามอะไรเราบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเข้าเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆทราบว่าการเข้าเมืองทำยังไง โอเคเราเจอกันครับ อ่าขณะนี้เราก็ผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ gate รับกระเป๋าต้องไล่ดูว่ากระเป๋ามาครบหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้สมาชิกในคณะเรานะครับ พี่หนิงนะครับกำลังซัดน้ำอยู่เลย เชือกหายไปแล้วอีกหนึ่งเส้น นี่ นี่นะครับ สมาชิกของเรา ตอนนี้เหลือกระเป๋าพี่หมูอีกหนึ่งใบนะครับ ที่ยังไม่มา โอ้ยวันนี้ต่อแถวตมนานมากสองชั่วโมงกว่า คนเยอะมากๆเลย โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปขึ้นรถไฟด้วยกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นทางที่จะเดินไปขึ้นรถไฟนะครับ เราก็จะมองป้าย train แล้วเราก็เดินเข้าไปเลย ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูการขึ้นรถไฟที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราก็เดินตามป้าย train ไปเลย ยังไงก็ไม่หลงนะครับ นี่นะครับ เราก็เดินตามป้าย train ไปเลยนะครับ train เราก็จะลงไปที่ชั้นล่างนะครับ เราก็จะเดินลงไปที่ข้างล่างเลย ใช่ครับ นี่เห็นป้ายนี้นะครับ เพื่อนสามารถลงไปได้เลย นี้ก็จะเป็นนี่ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในสถานีรถไฟซูริก โฟกราวนะครับ เป็น นี่ นี่นะครับ เราชาวคณะเราก็เดินทางมาถึงที่ สถานีซูริกแล้ว โอเค เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป อ่า ตอนนี้เราก็เดินลงมาถึงชานชาลาของสถานีซูริกนะครับ ตอนนี้รถไฟที่จะไปทางอินเทอร์ลาเกนเวสเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที เราจะเดินทางไปที่ อ่าอินเทอร์ลาเกนเวสกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศภายในสถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดู ตอนนี้เราก็รอรถไฟนะครับ
A and C.
อันนี้ก็จะเป็นรถไฟของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวยงาม นี่ก็จะเป็นเหล่าสมาชิกนะครับ ของทริป ลูกเป็ด <laughs> ว่าจะพาหลงกันมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ สี่ องศานะครับ เรากำลังรอรถไฟอยู่ในสถานีซูริกเฟอร์กราวถ้าอ่านผิดก็ตามนั้นครับ รถไฟกำลังเข้ามาอีกแล้วครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางจากซูริกสนามบินนะครับ มาเปลี่ยนขบวนที่สถานีสเปียสนะครับ เพื่อจะนั่งจากสเปียส ไปลงที่อินเทอร์ลาเกนออสนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เราจะพักกันนะครับ ตอนนี้รถไฟเรายังไม่มานะครับ ก็จะรอประมาณรอบหกโมงหกนาทีนะครับ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบห้านาทีแล้ว อีกสักครู่รถไฟก็น่าจะมา การที่จะถ่ายสภาพสถานีชานชาลาสเปียสให้เพื่อนๆดูนะครับถูกที่สวิตเงียบเหงามาก ไม่มีคนเลย ตอนนี้ก็มีแต่กลุ่มเราที่รอรถไฟกันอยู่ นี่ก็จะเป็นที่พักดาวทาวอพาร์ตเมนต์ที่อินเทอร์ลาเกนเวสนะครับ อันนี้เราจองนอนทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับ เราได้ห้อง ดาวจุงฟราวนะครับ แต่เราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าห้องจะใหญ่ขนาดไหน ห้องนี้สามารถนอนได้ทั้งหมดเก้าคน แต่ว่าเรา มาเจ็ดคนนะครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ห้องรับประทานอาหาร อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ เป็นตู้ซักผ้าเครื่องอบนะครับ ด้านในจะเป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ในนี้มีทั้งหมด สี่เตียงนะคะ ห้องนี้ก็สามารถนอนได้อีกสี่คน อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ ที่เราเตรียมมาจาก ประเทศไทย นี่นะครับ เป็นอาหารที่เราแบกกันมาทำครัว นะครับ มีหลากหลายเลย ซึ่งมีทั้งลอยไทยนะครับ มีมาม่า มีเครื่องปรุงรส นี่ ให้เพื่อนๆดูว่าการเตรียมความพร้อม ในการ มาทำครัวที่ต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ให้เพื่อนๆดูนี่คืออาหารที่เรานำ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องครัวนะครับ ของที่พักเรา เราก็เตรียมอาหารมาทำกันนะครับ เพราะว่าเราจะนอนที่นี่ทั้งหมดเจ็ดคืน นะครับ อยู่ที่อินเทอร์ลาเกนเวส ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสถานีเลย เดินทางสะดวก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องน้ำนะครับ ก็จะมีห้องส้วม มีห้องอาบน้ำ ก็จะประมาณนี้
คือ กินยังไม่หมดมันจะได้ไม่
<laughs> นี่ก็จะเป็นห้างไมกอสนะครับ อยู่ที่อินเทอร์ลาเกนนะครับ อินเทอร์ลาเกนเวส เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าที่ไมกรอสที่นี่จะมีอะไรน่ากินบ้าง
ร้อย
ราคาส้มนะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ฟรัง เป็นเงินไทยก็คูณ สี่สิบ บาทเข้าไปนะครับ ก็ประมาณโลละ แปดสิบ
สองจุดเก้าเป็นเท่าไหร่
สามจุดเก้า สองจุดเก้า ก็คูณ สี่สิบ ถ้าปัดกลมๆก็ สาม สี่สิบสอง ตก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
นี่ลูกผลไม้
นี่ก็จะเป็นล็อกแยมนะครับ แยม สองจุดห้า ฟรัง อ่า อันนั้นไม่ใช่สตรอเบอรี่นะครับ ถ้าสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่าง
อ่ะนี่ก็สตรอเบอรี่
ใช่ วันนี้ทำอะไรกินครับผม
ไข่ดาวไส้กรอกหมูแฮมค่ะ แล้วก็ขนมปังปิ้งทาเนยหรือแยมแล้วแต่ใครจะชอบ
อ๋อ เออ อันนี้ก็จะเป็นแฮมที่ซื้อในไมกรอสที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของสวิตนะครับ นี่ ราคาถ้าจำไม่ผิด สามจุดเก้าห้า ฟรัง